สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแพรวหัสยาค่ะ
ผมจโรธนภัทรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวกับเราสองคนเช่นเคยนี่สดใสเลย
เช่นเคยนะคะ สดใสเช่นเคย ถึงแม้จะเป็นเวลาเย็นๆ
<laughs> ใช
แต่วันนี้เนี่ยเรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยมีทั้งแง่มุมที่สดใสและไม่สดใส
่ อืม
จะมาพูดถึงในเรื่องของสังคมออนไลน์
ครับ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีมีสัดส่วนการใช้สังคมออนไลน์ใช้ Facebook เนี่ยเยอะมากๆนะ
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Facebook กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีคนใช้ Facebook นะคะ สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก
โอ้โห อันนี้คือของปีที่แล้วนะใช่ไหมอ่า
ใช่ของปี สองพันสิบเก้าแล้วประเด็นก็คือว่ามีวัยรุ่นนะคะที่ใช้ถ้อยคำในเชิงแง่ลบ
ครับ
เป็นการแสดงความคิดเห็นในเชิงแง่ลบ หรือว่า negative comments ในสังคมออนไลน์เนี่ยเยอะเป็นอันดับหนึ่งเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยนำมาซึ่งการบูลลี่ที่เขาพูดพูดกันหรือว่าการกลั่นแกล้งกันในโลกโซเชียลนั่นเอง
โอ้โห โอ้
น่ากลัวมากนะเรื่องนี้
บอกเลยว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเลยนะครับซึ่งการมีพฤติกรรมในโลกโซเชียลหรือว่าในสื่อออนไลน์แบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าผู้ที่ใช้งานสื่อออนไลน์เนี่ยเขาขาดทักษะในเรื่องของการเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
Digital empathy นั่นเองนะครับอ่ะทักษะเรื่องนี้จะมีความสำคัญกับคนในยุคดิจิทัลอย่างไร ติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทด้านการตลาดออนไลน์อย่าง วี อาร์ Social และ Hootsuite ได้เปิดเผยสถิติว่า ทั่วโลกมีผู้ใช้โซเชียลมีเดียมากถึง สามพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านคน จากประชากรทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านคน และยังพบว่าคนไทยใช้โซเชียลมีเดียติดอันดับต้นๆของโลก โดยเฉพาะกรุงเทพ ถูกยกให้เป็นเมืองที่มีผู้ใช้ Facebook มากที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ แต่ในบรรดาผู้ใช้โซเชียลมีเดียในประเทศไทย ที่มีมากถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านคน พบข้อมูลที่น่าเป็นห่วงว่า กลุ่มวัยรุ่นไทย อายุตั้งแต่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ปี มีพฤติกรรมเขียนคอมเมนต์เชิงลบสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ผู้ใช้สื่อออนไลน์ยังขาดทักษะการเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือที่เรียกว่า Digital empathy
ทักษะในการ empathy หรือว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ย มันก็เป็นความสามารถของบุคคลหนึ่งอะนะคะในการที่จะเข้าใจแล้วก็มองเห็นแล้วก็รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของอีกคนหนึ่งในสถานการณ์ต่างๆที่เขาเจอนะคะอย่างเช่นเจอกับความเจ็บปวดบางอย่างหรือว่าถูกตำหนิอะไรแบบนี้นะคะจะรู้สึกยังไงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนพอสมควรส่วนถ้าเป็น Digital empathy ก็คือเป็นความเห็นอกเห็นใจของผู้ที่ใช้งานในโลกออนไลน์อะค่ะบางครั้งเราอยากจะโพสต์หรือว่าคอมเมนต์อะไรเนี่ยเราก็พิมพ์แล้วก็เพียงแค่กดปุ่มเดียวสิ่งที่เราคิดมันก็เข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จำเป็นว่าจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็คิดถึงคนอื่นนะคะว่าถ้าเกิดเป็นตัวเราเองมาเห็นข้อความแบบนี้ แล้วเราอยู่ใน เรื่องนั้นๆอาจจะอยู่ในข่าวเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงอะค่ะ
จากเหตุการณ์นี้ทีมงานรายการ Unanswered Questions จึงวิเคราะห์ว่าการใช้โซเชียลมีเดียเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้คนแสดงความคิดเห็นเกลียดชังกัน ก็สอดคล้องกับข้อมูลของสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนที่กล่าวว่าการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเช่นโซเชียลมีเดียทำให้ทักษะการเอาใจเขามาใส่ใจเราของผู้คนลดลงไป จะมีคนใช้คำหยาบคายสร้างความเกลียดชังบนโลกออนไลน์ได้ง่ายครับ อย่างเช่นผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่วิจัยพบว่าเด็กวัยรุ่นอเมริกันที่โตมากับการใช้สื่อออนไลน์มีระดับการเอาใจเขามาใส่ใจเราลดลงถึงระดับต่ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จึงทำให้เกิดปัญหาละเมิดจริยธรรมในสื่อออนไลน์จนส่งผลกระทบร้ายแรงในชีวิตจริงครับ
ผลกระทบนะคะ ถ้าเกิดผู้ที่ใช้งานโลกออนไลน์เนี่ยขาดความเห็นอกเห็นใจนะคะ อย่างแรกก็คือจะเป็นตัวอย่างนะคะ ให้กับเด็กๆเยาวชนรวมถึงผู้ที่ใช้งานว่ามันก็คงไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าคนอื่นเขาก็ทำกันนะคะ ต่อมาก็คือเอ่อผลกระทบต่อคนที่ เอ่อได้รับอย่างเช่น ไซเบอร์บูลลี่อิงต่างๆ ความเห็นที่ทำร้ายทำลายกันนะคะ อย่างที่เราเห็นในข่าวบางครั้งเนี่ย เอ่อความเห็นที่รุนแรงเนี่ย ถ้าเกิดได้รับบ่อยๆซ้ำๆ บางทีก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตนะคะ อาจจะซึมเศร้าวิตกกังวล บางทีก็มีเรื่องของการทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตาย นอกจากนั้นหมอคิดว่ามันก็เป็นผลกระทบต่อคนที่ไปกระทำคนอื่นด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ เดี๋ยวนี้มันก็มีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ในการฝึกทักษะ Digital Empathy เนี่ยหมอคิดว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะ เราก็ต้องคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีอะค่ะ ก่อนที่เราจะโพสต์หรือคอมเมนต์อะไรก็ตามลงไปใน สื่อออนไลน์ ก็ยังไงอยากให้คิดสักหน่อยนะคะ อาจจะแบบนับหนึ่งถึงสิบ หรือว่าคิดสัก สองสาม รอบก่อนที่จะโพสต์อะไรถ้าเป็นไปได้นะคะ แล้วก็คิดถึงตัวเราเองอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกไม่ดีไม่ชอบเขาก็คงรู้สึกไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ นะคะ
นี่แหละครับถึงแม้ว่าการใช้สื่อบนโลกออนไลน์จะไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันแบบนี้แบบ face to face แบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันไม่ควรที่จะเพิกเฉยเวลาเห็นใครถูกกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์นะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยโลกออนไลน์มันก็เหมือนกับชีวิตจริงของเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น่เราต้องรู้จักแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เขาเรียกว่ามีความเห็นอกเห็นใจต่อกันและกันเหมือนกับชีวิตจริงเลยจะดีที่สุด
ค่ะ อืม ใช ค่ะ คือมันเหมือนชีวิตจริงให้คิดไปเลยว่าเป็นเสมือนชีวิตจริงนะ
อืม ใช่
บางทีแบบเราเห็นว่าโลกออนไลน์ไม่ต้องมันไม่ได้ไงอืม
มันไม่ได้ไม่ใช่ว่าเออเราไม่เห็นหน้าค่าตากันเราไม่รู้จักกันเราจะพิมพ์ด่าใครไปกลั่นแกล้งใครอะไรยังไงก็ได้อันนี้ไม่ดีเลยจริงๆคิดดูนะถ้าเกิดคุณไปทำเขา
ค่ะ ไม่ได้เลยจริงๆ แล้วเขาทำคุณบ้าง
เขาเขาทำคุณบ้างเออมันจะเป็นยังไงเราก็รู้สึกแย่เหมือนกัน
เจ็บปวดนะ
อืม
ค่ะอ่ะ ต่อจากเรื่องของเออในโลกออนไลน์นะคะ มาที่เรื่องป้าย ไม่ใช่ใส่ร้ายป้ายสี แต่เป็นป้ายต่างๆ
เออ
ที่เราเห็นใช้กันค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็น้องๆ คะ เคยสังเกตเห็นป้ายตามที่สาธารณะที่อาจจะเป็นป้ายสีแดง มีเครื่องหมายขีดค่าทับหรือบางทีเป็นขีดกากบาทนะคะ
อืม
หรือว่าบางทีไม่ใช่สีแดงค่ะ เป็นสีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว
อืม
ซึ่งป้ายเหล่านี้ค่ะ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ว่าถูกยอมรับใช้แพร่หลายกันในสากล คือทุกประเทศก็เข้าใจสัญลักษณ์แบบนี้ สีต่างๆ เนี่ยก็จะบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันนะคะเเป็นสัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน
ครับ
เราไปดูดีกว่าว่าแต่ละป้ายเนี่ยเขาบอกอะไรนะคะ แล้วก็จะได้ทำตามกันอย่างถูกต้องค่ะไปค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของระบบสัญลักษณ์แล้วก็สีที่ใช้ในการแจ้งเตือนเกี่ยวกับความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นมาตรฐานสากล มันก็จะมีสีอยู่สี่สีนะครับ ถ้าน้องๆลองทายดูก็ได้ฮะสีอะไรหมายถึงอะไร มันจะมีอยู่สี่สีเนาะมีสีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเนี่ยเขาจะใช้ร่วมกับสัญลักษณ์ เป็นรูปร่างต่างๆด้วย ว่าบางทีสีเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่มองสีไม่ออกนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีมองรูปร่างแทนก็ได้อาทายถูกไหมครับว่าสีเขียวคืออะไร เขียวต้องหมายถึงสิ่งที่ปลอดภัย สิ่งที่ดี สิ่งที่ควรทำนะครับ สีเขียวเนี่ยก็จะใช้ร่วมกับป้ายรูปสี่เหลี่ยม จะเป็นบอกลักษณะของสิ่งที่ควรทำอย่างเช่น ทางหนีไฟนะฮะก็จะแจ้งเตือนด้วยป้ายสีเขียวรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ป้ายที่สีตรงข้ามกันก็คือสีแดงนะครับ มักจะเป็นรูปวงกลม แล้วก็อาจจะมีขีดอยู่ ป้ายสีแดงเนี่ยหมายถึงความเป็นอันตราย เรื่องของการห้าม แล้วก็อาจจะมีใช้ในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับไฟนะครับ ป้ายป้ายหนึ่งสีเหลืองจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยม สีเหลืองนี่จะเป็นลักษณะของการเตือนนะครับ อย่างเช่น พื้นลื่นนะฮะถนนมีลูกกระเด้งอะไรอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะของป้ายเตือนสีเหลือง ส่วนอีกสีหนึ่งก็คือป้ายสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นรูปวงกลม ป้ายสีน้ำเงินรูปวงกลมเนี่ยจะเป็นการบอกว่าต้องทำต้องควบคุมว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ อย่างที่เราจะเห็นบ่อยก็คือตามไซต์ก่อสร้าง จะมีวงกลมสีน้ำเงินแล้วก็บอกว่าให้ใส่หมวกอย่างเงี้ยก็คือหมายความเป็นการเตือนว่าต้องทำอย่างนั้น
ตัวอย่างป้ายและเครื่องหมายเตือนตามที่สาธารณะที่เรามักเห็นอยู่บ่อยครั้ง เช่น ป้ายระวังไฟฟ้าแรงสูง ป้ายระวังพื้นลื่น ป้ายระวังรถยก ป้ายระวังอันตรายเป็นต้น ป้ายเตือนเหล่านี้จะแทนสัญลักษณ์ด้วยสีเหลืองเพื่อสื่อความหมายให้ระวัง หรือบ่งบอกถึงสิ่งอันตรายนั่นเองค่ะ ป้ายสีฟ้า เป็นป้ายที่แสดงเครื่องหมายบังคับ ให้ต้องปฏิบัติและระวังเป็นพิเศษ เช่น ป้ายบังคับสวมหมวกนิรภัย ป้ายสวมแว่นตานิรภัย ป้ายสวมรองเท้านิรภัย และป้ายสวมหน้ากากกันฝุ่นเป็นต้น เรามักพบป้ายสีฟ้าในสถานที่ที่กำลังมีการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นเราควรหลีกเลี่ยงบริเวณนี้นะคะ เพราะเจ้าหน้าที่กำลังทำงานก่อสร้างอยู่นั่นเองค่ะ ป้ายสีเขียว เป็นป้ายแสดงสภาวะความปลอดภัย เช่น ป้ายบอกทางหนีไฟ ป้ายบอกตำแหน่งทางออก และป้ายแสดงตำแหน่งของชุดปฐมพยาบาลเป็นต้น ในส่วนของป้ายสัญลักษณ์สีแดง เป็นป้ายแสดงถึงการห้ามอย่างเด็ดขาดนะคะ ลักษณะของสัญลักษณ์นี้จะเป็นลักษณะของรูปวงกลม คาดด้วยเส้นสีแดง หรือเส้นกากบาท เช่น ป้ายห้ามเข้า ป้ายห้ามจอด ป้ายห้ามถ่ายรูปเป็นต้น ป้ายต่างๆทั้งหมดเหล่านี้เพียงแค่เราจดจำลักษณะของสัญลักษณ์และสีที่แตกต่างกันได้ เราก็จะสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำข้อควรระวังและข้อห้ามของป้ายนั้นๆ เป็นการรักษากฎระเบียบของสังคมอย่างง่ายโดยเริ่มที่ตัวเรากันนะคะ
ครับก็เด็กๆดูป้ายพวกนี้แล้วก็ต้องหัดอ่านนะครับหัดทำความเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติตามนะครับเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำเพื่อความปลอดภัยของพวกเราเองครับ
นี่แหละครับการปฏิบัติตามป้ายสาธารณะเหล่านี้นะครับนอกจากจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็ยังถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็รักษาสวัสดิภาพทั้งในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของคนอื่นอีกด้วยทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆถ้าเกิดใครที่เห็นป้ายเหล่านี้แล้วเนี่ยอย่าลืมปฏิบัติตามกฎกันด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อืม
อ่ะ มาต่ออีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆที่อยากจะเอามาบอกเล่ากันนะคะ วันนี้ เอ่อ เรื่องของสุขอนามัย เรื่องของสุขภาพของเด็กๆในประเทศที่มีสงครามนะคะ
ครับ
หลายท่านอาจจะทราบกันดีค่ะว่าประเทศเยเมนเนี่ยมีสงครามภายในมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า
ใช่
และนั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนหลายล้านคนเนี่ยขาดเรื่องของสุขอนามัยที่ดี เรื่องของบริการสาธารณสุขที่ไม่ทั่วถึง และนั่นก็เป็นปัจจัยสำคัญในการรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย
ถูกต้องเลยนะครับและเรื่องที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะครับคือเด็กๆในเยเมนจำนวนกว่าสองล้านคนนะไม่ใช่สองร้อยนะ
สองล้าน
สองล้านคนใช่ตอนนี้เนี่ยกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนสารอาหารนะครับบางคนเนี่ยอดอยากถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวนะครับโดยเรื่องนี้ก็เลยทำให้สองพี่น้องชาวอังกฤษนะครับอยากจะช่วยเหลือเด็กๆเหล่านั้นในเยเมนจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับสองหนุ่มน้อยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าอายันมูซาและมิค่าเยลอิชาครับอาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษที่เห็นน้องๆกำลังทำอยู่นี้นะครับไม่ใช่การมานั่งปาร์ตี้กันแต่อย่างใดนะครับจริงๆแล้วน้องๆเขากำลังขายน้ำมะนาวที่คั้นเองเพื่อระดมทุนช่วยเหลือเด็กๆชาวเยเมนครับ
ค่ะ Lemonade for Yemen Aid นี่คือน้ำมะนาวเพื่อช่วยชาวเยเมนที่น้องทั้งสองคนตั้งใจคั้นด้วยตัวเองค่ะ ป้ายกระดาษก็เป็นฝีมือของน้องๆที่ตัดแปะด้วยตัวเองน่ารักมากๆ ทำเองทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ตั้งโต๊ะขายแถวๆบ้านตัวเอง ใครผ่านมาเห็นป้ายน้ำมะนาวเพื่อช่วยเหลือชาวเยเมนก็จะช่วยกันอุดหนุนเพื่อสมทบทุน เพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจของพวกเขาทั้งสองเนี่ยแหละค่ะ
จริงๆ แล้วน้องๆ เขาไม่ได้รู้จักใครที่เยเมนเลยนะครับ แต่ว่าเขาได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศเยเมน เห็นภาพชาวเยเมนไม่มีอาหารกิน ต้องดื่มน้ำที่สกปรก เห็นแขนของชาวเยเมนที่ผอมแห้งเหลือเพียงกระดูก ก็เลยทำให้เขารู้สึกเศร้าครับ และอยากจะช่วยเหลือให้ชาวเยเมนเนี่ยได้มีบ้านมีอาหารกิน เหมือนกับที่น้องๆ มี น่ารักมากๆ แล้วก็ชอบความคิดของน้องมากๆ เลยแหละครับ
ค่ะ
They had no food, they had to drink dirty water, they had really skinny arms, and it just made me really sad.
And did you want to help them?
Yeah, I wanted to help them a lot.
และนี่แหละค่ะเลยเป็นที่มาของการตั้งโต๊ะ ขายน้ำมะนาว
If we make some more lemonade stands
บวกกับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงหน้าร้อนของอังกฤษพอดี
or something,
น้ำมะนาว เย็นๆเลยเป็นทางเลือกที่ดีในการทำความดีครั้ง
um, Yemen can have houses and just stuff like us.
นี้ ซึ่งน้องๆได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะขายน้ำมะนาวให้ได้ สี่ร้อย ปอนด์ คิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะต้องขายกี่แก้วถึงจะได้เงินตามที่ตั้งใจ แต่ทำไปทำมาก็มีคนช่วยกันเยอะเลยนะครับ ลองทายดูนะครับว่าในเวลา หนึ่ง เดือนครึ่งเนี่ยที่น้องๆขายน้ำมะนาวนั้นเขาได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ บอกเลยนะครับตั้งเป้าไว้ สี่ร้อย ปอนด์ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยขายได้ทั้งหมด สี่หมื่น ปอนด์เลยครับ
คือได้มากกว่าที่ตั้งใจไว้ถึงร้อยเท่าเลย คิดเป็นเงินไทยก็หลักล้านเลยนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทเลย ค่ะ
It doesn't sit right with us as parents, and we want to teach our children.
นอกจาก นี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆทั้งสองคนยังบอกว่าภูมิใจในตัวลูกๆมากๆ เพราะว่าเด็กๆมีความตั้งใจที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในการช่วยเหลือผู้อื่น และตอนนี้เนี่ยสองพี่น้องตั้งเป้าหมายใหม่แล้วนะ บอกว่าจะขายน้ำมะนาวให้ได้ หนึ่งแสน ปอนด์ หรือเป็นเงินไทยก็ราวๆ สี่ล้านกว่าบาทเลยล่ะค่ะ
ผมเชื่อว่าน้องๆทำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขายมาได้ครึ่งทางแล้ว นี่ถ้าเกิดมาขายแถวนี้บอกเลยจะขอซื้อสักสิบแก้วเลยนะครับ คือตอนนี้เจ็บคออยากกินน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมกับความตั้งใจของน้องทั้งสองคนด้วย
ได้ข่าวว่าสูตรน้ำมะนาวแห่งความสำเร็จนี้เป็นความลับนะคะ ขนาดคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆเองยังไม่รู้สูตรเลย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะเนี่ย
เก่งกันมากๆเลยอ่ะ คิดดูนะ ขายน้ำมะนาว
ค่ะ
เดือนครึ่งได้ไป สี่หมื่น ปอนด์ อันนี้แค่ครึ่งทางนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังต่อได้อีกเรื่อยๆนะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองคน ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แบบนี้ไปต่อต่อเรื่อยๆเลยเออ
แล้วก็เห็นได้ชัดเลยไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติอะไรสัญชาติอะไรนะคะ ก็สามารถช่วยเหลือกันได้ เป็นคนอังกฤษที่รู้สึกว่าเห็นคนในเยเมนแล้วรู้สึกเป็นห่วง
อืม
รู้สึกอยากจะช่วยเหลือ ก็เป็นตัวอย่างที่น่ารักมากๆค่ะ
ใช่ ถูกต้อง แต่ผมสงสัยนิดนึงว่าทำไมเวลาเด็กๆจะเอาของมาขายเนี่ยต้องเป็นน้ำมะนาวอะทางฝั่งอเมริกาทางอังกฤษอะไรเงี้ยเออ
ที่อังกฤษ เออที่อังกฤษที่อเมริกาเขาชอบบริโภคน้ำมะนาวไงในช่วงแบบเอ่อหน้าร้อนมีน้ำมะนาวหลากหลายประเภท
อ๋อหน้าร้อนเหรอ
น้ำมะนาวแบบ
เออ
สีชมพู pink lemonade หรือว่าเลมอนเนดธรรมดาอะไรเงี้ยคือ
อืม แล้วก็ตั้งอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
คือเป็นกระแสที่เขาชอบ อาจจะเหมือนบ้านเราชอบ
อ๋อ
โกโก้น้ำแดงนมเย็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออชาเย็นคล้ายๆกัน
เออเออเออชงชงกาแฟชงชงอ๋อประมาณนั้นเออเออเข้าใจละเข้าใจละนะครับอ่ะช่วงต่อไปครับไปติดตามคำศัพท์น่ารู้กับคุณครูเจน่ากันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้มีคำศัพท์ที่แบบเราใช้บ่อยในภาษาอังกฤษนะครับนั่นก็คือคำนำหน้าชื่อเอออ่ะวิธีการใช้จะเป็นอย่างไรยังไงบ้างติดตามชมกันได้กับช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
Words Around
Hello everyone พบกับ Teacher Jenna ในช่วง Words Around น้องๆ คะ ถ้าเราจะแนะนำชื่อเต็มๆ ของเราเป็นภาษาอังกฤษค่ะ มีชื่อ มีนามสกุลแล้วยังขาดอะไรอีกคะ ถูกต้องค่ะ ขาดคำนำหน้าชื่อ คำนำหน้าชื่อเราจะใช้คำว่า title ไม่ใช่ title นะคะ title มาดูที่ title หรือว่าคำนำหน้าชื่อของเพศชายกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้คำว่า Mister ย่อนะคะ ตัวย่อก็คือ Mister Mister ส่วนผู้หญิงค่ะที่เป็นนางสาวหรือยังไม่แต่งงานค่ะ จะใช้คำว่า Miss โอเค Miss very good ค่ะ ผู้หญิงที่แต่งงานหรือสมรสแล้วค่ะ จะใช้คำว่า Missus Missus ย่อมาจากคำว่า mistress นะคะ และผู้หญิงค่ะที่ต้องการที่จะไม่ระบุนะคะว่าแต่งงานหรือยัง และโดยมากใช้ในเชิงธุรกิจค่ะ จะใช้คำว่า Miz ออกเสียงตัว S เป็นตัว Z หรือตัว Z นะคะ Miz และน้องๆทราบไหมคะว่านอกจากนี้ ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำนำหน้าชื่อ แต่ไม่ตามด้วยชื่อจริงค่ะ จะตามด้วยนามสกุลนะคะ เพื่อความสุภาพ เช่น Teacher Jenna ค่ะ Miz แล้วก็ตามด้วยนามสกุลค่ะ Parmalee ส่วนเด็กหญิงนะคะ หรือว่านางสาวค่ะ ก็จะใช้ Miss นะคะ มายกตัวอย่างกันเลยดีกว่า โอเค Miss Ridang is learning English from A L T V four Miss Ridang ค่ะ is learning แปลว่าเรียนรู้ เรียนรู้ภาษาอังกฤษจาก ALTV ช่อง สี่ นะคะเอาละค่ะน้องๆ ทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะคำนำหน้าชื่อเพศชายค่ะก็คือ Mister very good ค่ะ แล้วนางสาวล่ะคะ Miss very good ผู้หญิงที่สมรสแล้วค่ะ Missus และผู้หญิงที่ไม่ระบุค่ะว่าแต่งงานหรือยัง ออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ Miz Perfect ค่ะ พบกับ Teacher Jenna ได้อีกครั้งในช่วง Words Around See you next time ค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะคะคำศัพท์น่ารู้กับช่วงของ Word Around ยังไงอย่าลืมเก็บไปใช้กันด้วยนะ หลายคนก็อาจจะงงๆ
อืม
Miss Missus อะไรอย่างงี้กันบ้าง แต่ว่าเชื่อว่าหลังจากนี้ไปต้องลองใช้บ่อยๆ
เออ
คือมันจะอินมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องภาษานี่คือต้องใช้บ่อยๆจริงๆเราถึงจะเก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ
จริงๆค่ะ
Have a News Day เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกนะครับหรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ครับ
หรือว่าติดตามเราได้หลากหลายช่องทางนะคะใน YouTube หรือว่า Facebook ค่ะ slash A L T V สี่ เหมือนกันเลยนะคะ รวมไปถึงอีเมลของเราที่ have a newsday at a l t v dot t v นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดด้วย at A L T V สี่
อืม
ค่ะ
โอ้โหเวลาเร็วมากหมดแล้วนะฮะอยากจะเจอกันอีกนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่รอบหน้าเออค่ำๆนะครับวันนี้ผมจะโล่กับแพรวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่รอบสองทุ่มนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หมดละ คำคำ ใช่ สวัสดีค่ะ